ต่อกันที่ความบาดหมางที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมก็คือมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นระหว่างพี่ชายกับน้องชายสองคนนี้มีปากเสียงกันนะครับฝั่งของพี่ชายเนี่ยอายุประมาณ สี่สิบเจ็ด ปีส่วนฝั่งของน้องชายอายุประมาณ สี่สิบสาม ปีนั่นเองครับคุณผู้ชมครับโดยพี่ชายเนี่ยนะครับหลังจากที่มีปากเสียงกันเกิดโมโหแล้วก็หัวร้อนหลังจากนั้นคว้าปืนยิงน้องชายต่อหน้าคุณแม่นะครับกลางอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์ในพื้นที่อำเภออุทัยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจนทำให้น้องชายเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนั่นเองครับหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็คือคนที่เป็นพี่ชายเนี่ยขับรถเก๋งหลบหนีไปทันทีนั่นเองครับขณะที่คุณแม่โอ้โหคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็คือเป็นลูกชายด้วยกันทั้งคู่คนหนึ่งเป็นคนโตคนหนึ่งเป็นคนเล็กนะครับคุณแม่เนี่ยก็เล่าให้ตำรวจฟังทั้งน้ำตาพร้อมกับอาการตกใจอาการช็อกนะครับในเบื้องต้นเนี่ยสำหรับสาเหตุ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
มันมาจากภรรยาของทั้งคู่นั่นแหละ
อา
นะครับภรรยาของแต่ละคนนะครับก็มีความบาดหมางกันมันก็เลยลามปามมาที่พี่น้องคู่นี้นั่นเองครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวนี้กันครับ
อืม
เนี่ยครับคุณผู้ชมช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ร้อยตำรวจโทณัฐดนัยบริหารรองสารวัตรสอบสวนสภ.อุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยารับแจ้งเหตุมีคนใช้อาวุธปืนยิงกันภายในอาคารพาณิชย์สองห้องซึ่งเปิดเป็นอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์ชื่ออู่ก็คืออู่ก่องนะครับหรือกล่องการดายานยนต์กล่องการดาก็คือเป็นนามสกุลของครอบครัวดังกล่าวนี้นั่นเองครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลธนูอำเภออุทัยที่อยุธยาและก็มีคนเจ็บหนึ่งคนเจ้าหน้าที่จึงรีบเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนรวมถึงเจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์อีกด้วยนั่นเองครับ สำหรับในจุดเกิดเหตุนะครับไปพบนายธนนท์ก่องการดาอายุ สี่สิบสาม ปีก็คือเป็นน้องชายนี่นะครับถูกยิงอาการสาหัสนอนจมกองเลือดอยู่ภายในอู่ดังกล่าวขณะที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครให้การปฐมพยาบาลในเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาอย่างเร่งด่วนบริเวณพื้นพบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม จำนวนหนึ่งปลอกเจ้าหน้าที่จึงเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานพร้อมกันพื้นที่เพื่อเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมนั่นเองครับ ทีนี้มารดาหรือว่าคุณแม่ของคนที่ได้รับบาดเจ็บและก็คนที่ก่อเหตุด้วยนะครับนั่นก็คือนางจันยาอายุ เจ็ดสิบสอง ปีโอ้โหคุณแม่ก็อายุเยอะแล้ว เจ็ดสิบสอง เพราะว่าลูกชายก็อายุไม่ใช่น้อยๆเช่นเดียวกัน สี่สิบสาม กับ สี่สิบเจ็ด นั่นเองครับคุณแม่เนี่ยให้การทั้งน้ำตาว่าช่วงที่เกิดเหตุตนเองกำลังนั่งอยู่กับลูกชายคนเล็กซึ่งเป็นคนเจ็บนี่นะครับนั่งอยู่ภายในร้านก่อนที่นายอธิบดีอายุประมาณ สี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นลูกชายคนโตเนี่ยได้เข้ามาพูดคุยกับน้องชายแต่ก็เกิดมีปากเสียงกันขึ้นเนื่องจากทั้งสองฝ่ายมีปัญหาส่วนตัวเรื้อรังมานานพอสมควรเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องได้มีการแบกนะแบกร่างคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็คือคนที่เป็นน้องชายปฐมพยาบาลในเบื้องต้นหลังจากนั้นก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยฮะชื่อชัดเจนอู่ก่องก่องการดายานยนต์เป็นจุดที่เกิดเหตุช่วงเวลานั้นฝนตกลงมาด้วยโอ้โหเมื่อวานนี้ฝนตกหนักพอสมควรอย่างในกรุงเทพเองเมื่อวานนี้ช่วงทุ่มสองทุ่มฝนตกหนักจริงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มีน้ำท่วมขังรวมไปถึงใกล้เคียงก็คือที่นี่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็มีฝนตกลงมาด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับ สำหรับต้นเหตุเนี่ยคุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่ามักจะมาจากภรรยาบรรดาเมียของทั้งคู่นี่แหละมีปัญหากันบ่อยครั้งจนทำให้พี่น้องบาดหมางตามไปด้วยจากนั้นพี่ชายได้ใช้ปืนยิงใส่น้องชายสองนัดแล้วก็เดินออกไปขึ้นรถเก๋งที่จอดอยู่หน้าร้านหลบหนีไปพร้อมกับภรรยาของเขานั่นเองครับ เบื้องต้นนะครับตำรวจได้มีการเก็บหลักฐานทั้งหมดในจุดเกิดเหตุพร้อมเร่งรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงเพื่อติดตามเส้นทางหลบหนีและประสานให้ญาติช่วยเกลี้ยกล่อมให้พี่ชายนะครับก็คือนายอธิบดีเข้ามามอบตัวซะหลังจากนั้นก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับ
อย่างนี้ภรรยานี่เขาเรียกว่าเข้ามายุแยงตะแคงรั่วหรือเปล่า คือมาทำให้พี่น้องเขาผิดใจกันนะ มาตีกันด้วยอาจจะสาเหตุเรื่องราวในครอบครัวก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับกิจการไหม เรื่องเงินเงินทองทองหรือเปล่า
อืม
ถึงขั้นจะฆ่าจะแกล้งกันขนาดนี้ แต่ว่าถึงยังไงก็แล้วแต่เนี่ย คนที่เขากระทำความผิดเนี่ยนะคะ ยังไงก็ต้องถูกจับมาลงโทษอยู่ดี ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เนี่ยภรรยาคนน้องก็สูญเสียนะคะ เพราะว่าสามีเองก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ ส่วนคนพี่เองนะคะที่ก่อเหตุ อันนี้ภรรยาก็อาจจะต้องสูญเสียอีก เพราะว่าถูกดำเนินคดีก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน เออก็ไม่รู้ว่าคิดยังไงนะ
ครับ
ถึงได้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันขนาดนี้จริงๆแล้วเนี่ย คนในครอบครัวควรจะถ้อยทีถ้อยอาศัย ควรจะประนีประนอม ควรที่จะคุยกันแบบหาทางออกดีๆ ไม่ใช่มาเอ่อทะเลาะวิวาท แล้วก็เกิดเหตุการณ์เศร้าแบบนี้ น่าสงสารที่สุดคือคุณแม่ เพราะคุณแม่อายุเยอะแล้วนะคุณอั้นเพราะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยคุณแม่เองนะครับจะหาทางออกของเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ยังไงเพราะว่าทั้งคู่ก็คือเป็นลูกชายด้วยกันนี่นะครับแล้วก็ตอนนี้หนีไปแล้วนะคุณแนนนะครับก็คือพี่ชายหรือว่าลูกชายคนโตหนีไปพร้อมกับภรรยาหลังจากนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะเข้ามามอบตัวจะเข้ามากราบขอโทษคุณแม่หรือไม่สำหรับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก็คงจะต้องรอติดตามกันต่อไปโอ้โหเนี่ยฮะจริงๆทุกคนก็เสมือนว่า
ค่ะ อา ค่ะ อืม
เป็นคนในครอบครัวเดียวกันนั่นแหละนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุลึกๆมันเกิดจากอะไรนะครับวิธีการในการแก้ไขปัญหาก็น่าจะมีทางออกหลายวิธีการอย่างเช่นอาจจะแยกกันอยู่ไหมนะครับเพราะว่าพออยู่ด้วยกันบางทีก็ทะเลาะกันบ่อยๆนะครับมันก็เลยสะสมมาเรื่อยๆแล้วก็นำมาสู่การเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะ อืม อา
เหรอครับ
ใช่นั่งขายของอยู่
แล้วตอนนั้นพี่ได้ยินเสียงไงบ้างครับ
ก็ได้ยินเสียงปืนสองนัดเด็กที่ร้านมันบอกบอกบอกพี่พี่ใช่เสียงปืนป่ะบอกไม่แน่ใจว่าเพราะเขาปิดประตูไง
เออ อ๋อ
แล้วฝนมันตก
อ่าครับ
มันก็เลยดังไม่ชัด
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
แล้วตอนนั้นพี่ก็เข้ามาเปิดประตูดู
แม่เขาบอกให้เรียกให้เรียกรถ
อ๋อ
กู้ภัยให้หน่อย
ก็คือตะโกนให้ให้พี่ช่วยเรียกรถกู้ภัยหน่อยอ๋อครับผม
ใช่ใช่ แล้วผมให้เด็กมันโทรหาผมไม่ได้โทรศัพท์ออกมา
อ๋อครับ อืมตอนนั้นก็เห็นผู้บาดเจ็บนอนอยู่ตรงนั้นนอนนอนแล้ว
เห็นนอนอยู่เพราะว่าเปิดประตูเข้ามาดูไงผมบอกมันจะมันจะกินน้ำไงบอกนนท์ไม่ต้องนนท์อย่าขยับนนท์นั่งเฉย
อืม
มันจะลุกไม่ต้องลุกนนท์ไม่ต้องลุก
อ๋อครับผม
มาลุกเพราะมันจะขยับร่างกายมากไม่ดีใช่ไหมล่ะนั่นแหละ
ครับผม แต่ตัวสาเหตุเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะอ่าครับผม
เห็นแม่เขาบอกว่ามีมีปมกันอยู่
อ๋อโอเคครับครับผมตอนนั้นพี่เข้ามาพี่เจอผู้ก่อเหตุไหม
พี่น้องเขา ผมนั่งอยู่เห็นมันสองคนผัวเมียขึ้นรถเก๋งสีขาวออกไปแล้ว
อ๋อเห็นออกไปแล้วอืมโอเคครับ
ออกไปแล้ว สองคนผัวเมีย
มา คือพี่เขามาสองคนเหมือนกันมาสองคน
สองคนผัวเมีย
อ๋อผัวเมีย
เข้ามา
แล้วก็รถเก๋งออกไปเลย
ออกไปเลย น่าจะเป็นวีออสนะถ้าจำไม่ผิดนะวีออสสีขาวทะเบียนจำไม่ได้
ครับ อืมครับผม
ดูไม่ทัน
ช่วงนั้นฝนตกใช่ไหมฝนตกด้วย
ฝนตกฝนตกหนักหนักนี่อีก